สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำหมี่ไทยใหญ่นะคะ มันคือหมี่สดนั่นเองค่ะ หมี่รัฐฉานนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันว่าคนไทยกับคนไทยใหญ่ทำมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราเตรียมมาก็คือแป้งว่าวของคนไทยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไข่นะคะ ที่เราจะเอามาทำรวมกันให้เป็นหมี่สดออกมานะคะ แล้ว ก่อนอื่นขอบอกท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปของดิฉันนะคะ ถ้าหากดิฉันพูดไม่ชัดอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนหมี่ของเราที่จะทำในวันนี้จะเป็นหมี่ที่ปลอดสาร ไม่ใส่สาร ไม่ใส่สี แล้วมันก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ เก็บได้ 3-4 วัน เท่านั้นเองนะคะ มันก็จะหมดอายุของมัน หลังจาก 4 วันไปเราก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้คือไข่ที่เราตอกไว้แล้ว ไข่เบอร์ 1 5 ฟองนะคะ แล้วเราจะคน อันนี้คือแป้งค่ะ แป้งส่วน ที่เราเทไว้เมื่อตะกี้นี้ ไข่ 5 ฟองเราคนคนคนให้มันเข้ากันนะคะ ขอบอกก่อนนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าแยกไข่แดงไข่ขาวหรือเปล่า ไม่ค่ะ ของเราจะไม่แยก ส่วนใหญ่เราทำกินเองที่บ้านจะไม่แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ เพราะเราคนคนคนให้มันเข้ากันเราก็จะเทลงไปใน แป้งของเราค่ะ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำ2แก้ว ครึ่งที่ เราจะต้องใส่ลงไปหลังจากที่เราคน ไข่กับแป้งให้มันเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มคนค่ะ เสร็จแล้วน้ำ2แก้วครึ่งที่ว่านั้นก็คือแก้วธรรมดาที่เราใช้กินน้ำทั่วไปทุกวัน ที่เขาใช้กันทั่วไปนะคะ แก้วไม่ใหญ่มาก นี้ค่ะ เราก็จะคนให้มันเข้ากันเสร็จ
เราใช้มือเลยเนาะ
ใช้มือเลยนะคะ เราจะได้ง่ายต่อการนวดค่ะ
ง่ายกว่านะคะ
ทีนี้ถ้านวดอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็นวดพอประมาณ เราก็จะเอาไป อิดต่อในเครื่องนะคะ เอาละ เราจะ
ลำพังเรานวดคง
มาแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ
ไม่ได้กินนะคะ
มันเยอะไป เราก็จะใช้เครื่องอิดต่อนะคะ ใช้อิดอีกนิดนึง ถ้าเราไม่อิดมันก็ยังไม่ได้ที่ มันจะไม่เป็นเส้น
ก่อนที่เราจะใส่เครื่องเพราะว่าเครื่องเราไม่ใช่เครื่องเขาก็ไม่ต้องมานั่งบีบแบบเราเนาะ
เราก็จะเปิดเครื่องเลยค่ะ อิดต่อในเครื่อง เพื่อให้มันเป็นแผ่น แล้วเราก็จะค่อยๆปรับขนาด
จะฝึกบ้างนะคะ
วงล้อให้มัน เป็นแผ่นให้มันได้แผ่นที่บางลงบางลงนะคะ
พับค่ะ
จนกว่าจะเป็นแผ่นเท่าที่เราจะ พอใจที่จะตัดออกมาเป็นเส้นได้ เราจะเอาขนาดบาง เท่าที่เราชอบค่ะ เราชอบเส้นใหญ่เราก็เอา ใหญ่ เราชอบเส้น เล็กแล้วก็เอาบางหน่อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มตัดเส้นเลย อันนี้คือแผ่นขนาดนี้นะคะ เราก็ตัดเส้นเลยนะคะ ตัด เป็นเส้นออกมา ดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เส้น ใกล้จะเสร็จแล้ว จะได้เห็นแล้วว่าเส้นขนาดไหนสวยไหม เรียบร้อยค่ะ
เห็นไหมคะแค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว
ได้แล้วเส้นมัน สวยงาม
นี่ค่ะเส้นสวยไหมคะ
พอใจเลยล่ะค่ะ สวย
สวยน่ากินมากๆเลยค่ะ
เส้นขนาดนี้กำลังพอดีนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำการตัดเส้นค่ะ
แป้ง แล้วก็จะเก็บ
ก่อนที่จะตัดเราก็ใช้แป้งมันนะคะ โรยๆกับเส้นให้มัน
นิดหน่อยนะคะแป้งมันเส้นยาวไปก็กินยาก
เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันค่ะ
นี้
เราก็ทำการตัดนะคะ ตัดอย่างนี้วางเป็นหัวค่ะ
ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตัดอีกค่ะ
พอเราตัดเสร็จแล้วทีนี้เราก็เหลือ
นี่คือแป้งมันนะคะเราต้องโรยถ้าไม่โรยเดี๋ยวมันจะ
ขั้นตอน ที่จะ ต้องรับประทาน แต่ก่อนที่จะไปรับประทานเนี่ย เราต้องไปเตรียมส่วนประกอบอย่างอื่นก่อนนะคะ ส่วนประกอบอย่างอื่นนั้นจะมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะได้กินจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะ แล้วก็ ส่วนคลิปวันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในการ เตรียมเครื่องปรุงที่เราจะยำเป็นหมี่รัฐฉาน ของเรา ต่อไปนะคะ ฝาก ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปค่ะ